โอ้เสียงเพลง
โอ้ครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัชนีชาแนลอีกครั้งครับวันนี้นะเราอยู่กับพ่อหมอซึ่งเป็นสัปเหร่อ นะครับวันนี้ได้กลับมาแล้วนะครับเด้อหลังจากที่หายหน้าหายตาไปนานหลาย วิกหลายงวด เมื่อวานก็ลงคลิปน้อง น้องที่รอวันเผาเนาะวันนี้ พ่อหมอพาเรามาขอเลขที่ไหนครับพ่อหมอนี่
ดอนม่วง
โอ้แล้วครับ
ต้นมะม่วง
ต้นมะม่วงใหญ่นี่เหรอถึงเขาเรียกดอนม่วงหรือเปล่าเนาะ
ครับดอนม่วง
ตอนนี้มันอยู่ติดทางนะครับเด้อยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่
มะม่วงต้นนี้ก็ หลายปีเหมือนกันนะหลายร้อยปีอ่ะมีมา
หลายร้อยปีนะครับ
เออ
เนี่ยตายเลยครับเด้อ
ตาย
นี่ครับ แล้วก็มีศาลเพียงตาหลังหนึ่งครับตั้งไว้ ได้ยินข่าวว่าฝ้าลงบ่
ฟ้าลง
ฝ้าลงนะครับมีคนมาขอเลขได้โชคได้ลาภไปบ่อยมากเนาะ
ครับ
เราก็เลยอยากมาลองขอกับ เอ่อ เจ้าเทพารักษ์หรือจะเป็นภูตผีที่อาศัยอยู่กับต้นไม้ใหญ่ต้นนี้นะครับเด้อ ยังไงก็ลูกหลานก็มาไม่ได้มาข่มเอานะมาขอ แต่มาขอก็ไม่มีอะไรครับก็คงจะลูบแป้งนะแล้วก็จุดธูปตัวเลขให้กับ เอฟ ซี เท่านั้นเนาะ
ครับ
ผมหมอกำลัง ทูบทูบ หลุดลายใช่เนาะ
ใช่ ก็ได้
โอ้เสียงเพลงนะครับเด้อ เอฟ ซี เราจะต้องไปตัดเสียงกันครับ ศาลเพียงตาอยู่หลังนึงเอ้าขอครับ ศาลเพียงตาเราเนี่ยเนาะ ศาลก็หักพัง โอ้เราจะใส่เอฟเฟกต์เสียงสักหน่อยด้วยครับเด้อ ดังเหลือเกิน ได้ยินข่าวว่าต้นนี้ อยู่คู่กับหมู่บ้านเลยนะครับ
ครับ
ใหญ่มาพร้อมกับหมู่บ้านดอนม่วงเลย
ครับ
น่าจะเป็นต้น มะม่วงอ่า เกิดก่อน หมู่บ้านเลยนะ
เกิดก่อนเกิดก่อน
เกิดก่อนเนาะ ใหญ่มากครับได้ยินข่าวว่าฟ้าลงแล้วก็มีหลายคนนะ มาขอโชคขอลาภก็ได้โชคกันไปนะ วันนี้ก็เป็นคิวของเรามั่ง โอ้เสียงเพลง
มีถังทุบเลยเหรอ
นี่ไง
ตั้งนี่เลยเนาะ
ตั้งเลยครับ
ไหนล่ะ
อุ้ยเปียกน้ำป่ะเนี่ย
อุ้ยทำไมมีน้ำเหรอ
อุ้ยจมน้ำอือเรียบร้อยเลย จมน้ำจมน้ำเอาไหมเอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาไหมเอาไหมกัน
ข้างล่างได้ไหม
เอาข้างล่าง
ข้างล่างดีกว่า
หาที่ปักก่อนนะครับเด้อเปียกน้ำเลย ฮะ <laughs> อ่ะมีน้ำแดง ขันห้าเนาะขอเข้ามา
อืม
น้ำแดงน้ำเปล่าเหล้าขวดใหญ่หนึ่งนะครับเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าดอยเจ้า ป่าเจ้าเขาเจ้าดงเจ้าดอย รู้ชื่อก็ดีไม่รู้ชื่อก็ดีนะครับ วันนี้ลูกหลานเดินทางมาคนในบ้านเรานี่แหละเดินทางมาขอเลขขอโชคขอลาภกับปู่ย่าตายาย ถ้าปู่ย่าตายาย ปู่ท่านใดเมตตาก็ให้ออกเลข กับเลขทูปนี่ตรงๆเด้อสาธุครับวันนี้ก็ เรามาเห็นครั้งหนึ่งแล้วแหละมีผ้าสามสีผูกอ้อมเลย นะอาจจะเป็นมีคนได้โชคได้ลาภนะถึงเอามาผูกเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
โอ้น่าจะเป็นต้นใหญ่จริงๆครับเดี๋ยวเราเดินให้ดูอ้อม รูปแป้งไหมอาจารย์
แป้งเราก็มี
มารูปแป้งดูสักหน่อยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวหามุมรูปก่อน มืดตึ๊บเลย โอ้โหไฟก็มดไปนี่ ไม่น่าเลยเรา ส่งเห็นเลขไหมเนาะ ดูเปลือกดู เอาไว้มา แพทนี่แหละ
เห็นไหม พอพอได้ไหม
มาลองอาจารย์ตรงนี้แหละมา ลองรูปอ้อมๆดูดู
ลงมาดีครับลงมา
เดี๋ยวให้พ่อหมอเรารูปแป้งดูก่อนนะครับเด้อเพื่อเลขจะขึ้น คู่สักครู่ โอ้แฟตก็ไม่ได้ หลอกตา อืม
ไหนตรงนี้อ่ะ
อืมลองดูเอา
นี่เหรอ
ใช่ สาธุสาธุเลยครับเด้อขอให้เลขโผล่ขึ้นจะชัด ข้างบนนะ
นี่เหรอ
ครับ โอ้โหเลขห้าขึ้นเลย
เห็นเลย
โอ้โหโอ้โห
เห็นเลยเลย
โอ้เลขห้าขึ้นเลยครับห้าแปด
อืมเห็นเลยเลย
อืม อยู่ขอบขอบห้าแปด
อืม
เลขขึ้นเลยเอ้าเดี๋ยวไปดูเลขทูบจะตรงกันไหม เนี่ยโอ้หายละเป็นห้าสามไม่ได้ ห้า สาม เลขเห็นเป็นห้าแปด เราจะกลับมาดูใหม่ เที่ยว ตอนนี้มีเลขเก้าโผล่ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูตรงที่รูป
อืม
อาจารย์รูปแป้งไว้ก่อนเด้อว่าจะได้เห็นเลขไหน อาจารย์มาดู พ่อหมอพ่อหมอ หาพ่อหมอเคลียร์กัน โอ้ต้นใหญ่จริงครับนี่ สูงทั้งงานเลย
เห็นไหม
ดูดิเห็นเลขอะไร ชี้ดูหน่อย เห็นเลขอะไรไหม
มันไม่ชัดเนอะ
ไม่ชัดปะ
แกเห็นไหมล่ะ
ฮึ เห็นแต่หนึ่งห้า
หนึ่งห้าเลยเลย
อืม ห้าหนึ่งหนึ่งห้าได้กลับกันอยู่ข้างบนนั่น
อืม
อืม นั่นน่ะเห็นไหม
อืม
เอาถือถือถือไปฉาย
ไปฉายด้วยอันนี้
ถือไว้เฉย
อืม
อ่านี่นี่หนึ่งห้านี่ นี่
อืม
หนึ่งห้า
อืม
หนึ่งห้าหนึ่งห้าหนึ่งเลขเลขห้าเลยจะชัดเลย แล้วก็นี่
อืม
เลขไม่ชัดอย่างนี้ชัดหนึ่งห้าชัดอยู่ เห็นตัวไหนไหมเอา เห็นตัวเลขห้าเต็มอยู่นั่นผมเอาไป
อืม
เห็นไหมอาจารย์ ไม่เห็น
อืม
เอาเดี๋ยวรูปใหม่รูปใหม่
ข้างล่างนี่เลย
รูปเลยชอบตรงไหนรูปเลย อยากเห็นตรงไหน
ใหญ่มัน เห็นไหม
<laughs> ไม่เห็นเอา ไปดูเลขทูบต่อดีกว่า เดี๋ยวรอสักครู่พอจะขึ้นแต่เห็นเลขเลขห้าหนึ่งกันแหละห้าหนึ่งชัดอยู่ ยังอยู่อยู่เลยห้าหนึ่งครับเนี่ย นะครับห้าหนึ่ง ที่ชี้ห้าหนึ่งชัดๆเลยครับเนี่ยเอาเนี่ยห้าหนึ่งชัดแจ๋วเอา เป็นแค่แนวทางเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วันนี้เรามาอยู่ที่ หมู่บ้านดอนม่วง ซึ่งมะ มะม่วงต้นนี้นะครับ อุ้ยอะไรลอยปลิวเต็มเลย มีประวัติยาวนานเนาะอยู่คู่บ้านคู่เมือง กับบ้านดอนม่วงเลยนะครับ น่าจะโดนฟ้าลงนะตายยืนต้นตายเลย ก็มีความเชื่อว่าต้นไม้ต้นนี้อาจจะมีเทพรักษ์นะผีสิง ต้นไม้อยู่นะ เราก็เลย ลองเสี่ยงโชคมาหาเสี่ยงโชคให้ เอฟ ซี นะครับเผื่อ ท่านจะเห็นเลข ขึ้นตรงที่เราลูบแป้งเมื่อสักครู่เนาะ นะครับ ก็ดูจากลักษณะแล้วน่าจะ มีคนถูกเลขนะครับมาขอโชคขอลาภบ่อยเหมือนกันนะนี่ครับนี่ มีทั้งรอยถากก็มี รอยลูบแป้งก็มี เอา อ่าผ้าสามสีมาผูกก็มีนะ มาดูเลขต่อว่าจะ เลขทูบเลขอะไร เลขอะไรอาจารย์
ไอ้เห็นแวบๆมัน
เห็นแวบๆบ่
เออมัน มันเลขอะไรมัน
เห็นแวบๆแวบไปแวบมา
มันขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
ได้ยินข่าว
แต่ว่าตัวขอมันมาก่อน
ได้ยินข่าวว่าพาพระอาจารย์ไปตัดผมบ่
อืม
จะไปตัดผม
อืม
ตกรถ จีวรพัน
พระร่วงพระร่วง
พระร่วงนี่พระร่วงของจริง
เออเขาเล่นเขาเล่นเล่นนอกพระร่วงพระร่วงเลยนะเด็กปั๊มยังว่า
พระร่วง
พระร่วงว่ะ ใครก็
จีวรเข้าไปพัน
ถาม
พันล้อรถ
แต่ว่าแกแกเนี่ยไม่ได้เอาผ้าไปเจ้าองค์แล้วแกนะ
อ่ะเดี๋ยวไปรอรอดูไอ้เลข รูปรูปอีกทีหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวครับมาดู รูปอีกทีก่อน
เห็นไหมอันดูมันใหม่
หนึ่งห้าฉันก็ยังชัดอยู่เลยนะ
อืม
ชัดเจ๋วเลยหนึ่งห้านะ
ไอตัวไอตัวรูปที่ก่อน
เออ
หนึ่งห้ายังอยู่
ยังอยู่อยู่เลยน่ะชัดเจ๋วอยู่เลยน่ะ
ใส่ให้ระวัง
หนึ่งห้าชัดเลยนะ โอ้ยมือก็ไม่นิ่งเนาะ
ใหม่ลงไปเรื่อยๆเรื่อย เปียกน้ำ
เล่นกันแน่ เล่นกันเด้อครับ เอ ซี เด้อ มันเปียกเมื่อกี้เราไปปักพิษที่ ไปโดนไห ที่มีน้ำท่านี่ อะไรแบบนี้อีกเลขก็ไม่ค่อยชัดเลย นะพอมองตรงนี้เป็นห้าอีกแล้วเก้าห้าหนึ่ง นะนะครับก็เป็นแค่แนวทางเท่านั้น เด้อครับ นะครับก็สรุปเลขของเราที่ อาจจะเห็นเราเห็นก็คือเก้าศูนย์หนึ่งนะ เอฟ ซี เห็นเป็นตัวไหนก็ดูเอานะครับ เราก็เห็น อีกทีหนึ่งก็เป็นเก้าห้าหนึ่งนะอาจจะตรงกับเลขที่เรารูป แป้งเอาไว้ก็ได้เนาะได้ดูอีกทีครับผมว่าเป็นห้าหนึ่งนะครับนี่ อาจจะตรงกับที่เรารูป ต้นมะม่วงเห็น อ่า หนึ่งห้าเลยครับเด้อ นี่ครับดูอีกทีเอาหายไปแล้ว นี่ครับนะ หนึ่งเก้าห้าหนึ่งเก้าศูนย์หนึ่ง ย้ำอีกทีเด้อครับเด้อ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นี่ครับเลขห้าหนึ่งเรายังอยู่อยู่เลยครับนี่
อยู่แล้ว
ยังอยู่ครับชัดแจ๋วอยู่ในห้าหนึ่ง ขอบคุณมากครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอให้ท่านโชคดีในงวดวันที่หนึ่งตุลานี้ นะเลขที่เรารูปมา ก็คือหนึ่งห้านะเห็นผมเห็นหนึ่งห้าแล้วก็เลข ทูบเก้า ศูนย์หนึ่งในเก้าห้าหนึ่งประมาณนั้นขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ